สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูกาญจนสุดา นางามในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่1ในคลิปนี้คุณครูนำเสนอในเรื่องวัฒนธรรมในชุมชน เรามาทำความรู้จักกับแหล่งวัฒนธรรมกันก่อนนะคะว่ามีความหมายว่าอย่างไร แหล่งวัฒนธรรมคือสถานที่เก็บรวบรวมและแสดงสิ่งต่างๆที่มีความสำคัญด้านวัฒนธรรมโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรื่องราวต่างๆ เมื่อเข้าไปในโบราณสถานพิพิธภัณฑ์หรือแหล่งวัฒนธรรมอื่นๆ นักเรียนไม่ควรหยิบจับสิ่งของต่างๆ เพราะอาจทำให้เกิดความเสียหายได้ และไม่นำสิ่งของต่างๆออกมาจากสถานที่สำคัญนั้นๆ ต่อมานะคะนักเรียนมารู้จักกับแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนว่ามีอะไรบ้างนะคะ แหล่งวัฒนธรรมในชุมชนที่ใกล้ตัวนักเรียนอย่างเช่น วัด ตลาด พิพิธภัณฑ์ มัสยิด โบสถ์คริสต์ โบราณสถาน โบราณวัตถุเป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้นอกจากจะมีลักษณะเฉพาะของไทยที่แตกต่างจากประเทศอื่นแล้ว ยังบ่งบอกถึงความเป็นมา วัฒนธรรม และประเพณีที่สืบทอดต่อกันมาในอดีตจนถึงปัจจุบัน ต่อมานะคะ เรามาทำความรู้จักแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนท้องถิ่นภาคเหนือนะคะ นักเรียนว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากวัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหารอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารอยู่ที่จังหวัดลำพูน วัดพระธาตุลำปางหลวงอยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะ และวัดพระธาตุแช่แห้งอยู่ที่จังหวัดน่านนะคะนักเรียน ต่อมามารู้จักแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนท้องถิ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากวัดพระธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะคะ วัดพระธาตุศรีสองรักอยู่ที่จังหวัดเลย พิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งมรดกโลกอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ปราสาทหินพนมรุ้ง ตั้งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ และอุทยานประวัติศาสตร์หินพิมายนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์พิมายอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ต่อมาเป็นแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนท้องถิ่นภาคกลางนะคะ เริ่มจากอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย และพระปรางสามยอดอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ สุดท้ายนะคะเป็นแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนท้องถิ่นภาคใต้นะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะนักเรียน วัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหารอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีนะคะนักเรียน การมีแหล่งวัฒนธรรมที่หลากหลายทำให้ประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ได้รับความสนใจจากคนต่างชาติ เข้ามาเยี่ยมชมความงดงามของสิ่งเหล่านี้ ซึ่งจะก่อให้เกิดรายได้แก่คนไทยในท้องถิ่นและประเทศ เราทุกคนควรภูมิใจและช่วยกันดำรงไว้สืบไปนะคะ เด็กๆเรียนรู้จบแล้ว ทำใบงานทำลงในสมุดนะคะนักเรียน ให้โยงเส้นจับคู่ความสัมพันธ์ของแหล่งวัฒนธรรมในท้องถิ่นของแต่ละภาคให้ถูกต้องนะคะ ในคลิปนี้ครูลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ